สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม mysterymidir นะครับ ในเกม Need for Speed No Limit นั่นเองนะฮะ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปค่า Stat PR ของรถนะครับผม แล้วก็จำนวนใบอัพดาวของรถนะครับ และรถของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Nissan GTR R สามสิบห้า นั่นเองนะครับ ขวัญใจของใครหลายๆคนนะฮะ มาเริ่มกันที่ใบอัพดาวกันเลยนะครับผม เริ่มตั้งแต่ สาม ดาวนะครับ ใช้ ยี่สิบห้า ใบนะฮะ สี่ถึงหก ดาวเลยนะครับ ใช้ ยี่สิบ ใบเท่ากันหมดเลยนะฮะ และ เจ็ด ดาวนะครับ ใช้ ยี่สิบห้า นะครับ สุดท้ายที่ แปด ดาวนะครับ ใช้ที่ สี่สิบ ใบนั่นเอง ต่อมากับค่า Stat PR นะครับ ค่า Top Speed นะครับ สูงสุดที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ค่า Acceleration นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ และค่าไนตรัสนะครับ สูงสุดที่ เก้าพันห้าสิบ นั่นเอง และเมื่อรถคันนี้ปลดล็อกจูนนะครับ stat ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ค่า Top Speed นะครับ ก็จะเป็น แปดพันห้าร้อยสิบหก นะครับผม ค่า Acceleration นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสี่ นะครับ และค่าไนโตรนะครับ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยนั่นเอง สุดท้ายที่ค่า พี อาร์ นะครับ สูงสุดที่ เก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ สามารถหาใบอัพดาวได้นะครับ จากการสุ่มในกล่องทั่วไปเลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นการซื้อในช็อปช็อปนั่นเองนะครับผม และการแข่งกับบอสนะครับผมใน chapter ที่ สิบห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อของเขานะฮะ นั่นก็คือเบรกนะครับ แห่งกลุ่ม Power Hush นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บาย